แอฟริกาถูกรุกอย่างหนักถูกสกัดกั้นจากยุโรปอย่างหนักจีนใช้วิธีการให้การสนับสนุนด้วยการส่งวัคซีนโควิด -19 จำนวน 1,000 ล้านโดสไปสนับสนุนในฝั่งของแอฟริกาเพื่อซื้อใจผู้นำของฝั่งแอฟริกานะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วสถานการณ์ถึงปลายปีอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับมันจะยังคงหนักไปเรื่อยๆ นะครับทั่วโลกแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่งจะหนักไปเรื่อยๆตัวกลายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นมีเป้าหมายสูงสุดในการขายวัคซีนและประเทศที่จะขายวัคซีนได้ในอนาคตดีที่สุดและปัจจุบันยังคงดีอยู่หนีไม่พ้นประเทศ สหรัฐอเมริกา สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการต่างประเทศทั้งเรื่องสถานการณ์โควิด -19 นะโอไมครอนนะครับ โควิด -19 ตัวใหม่ที่กำลังแพร่ระบาดแล้วก็อีกหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องราวของมหาอำนาจที่น่าสนใจ เริ่มต้นในเชิงปรากฏการณ์องค์การอนามัยโลกก็เตือนเสี่ยงสูงจากโอไมครอนนะครับต่างชาติผวาพากัน ใช้มาตรการปิดประเทศ องค์การอนามัยโลกนะครับก็เตือนโอมิครอนนะครับตัวกลายพันธุ์ล่าสุดของไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่มีความเสี่ยงสูงมากที่จะทำให้เกิดการ <coughs> ติดเชื้อ พุ่งสูงขึ้นในหมู่นานาชาติแม้แต่ต้อง รอการศึกษาประเมินให้ชัดเจนว่าอันตรายหรือระบาดได้ง่ายแค่ไหนขณะที่ชาติต่างๆฮะ จำกัด จำนวนเพิ่มขึ้นนะครับประกาศปิดประเทศงดรับนักเดินทางจากแอฟริกาใต้และทาง สถานที่ท่องเที่ยวทั่วโลกฮะหวังสกัดโอมิครอนเอาไว้แต่เนิ่นๆเพราะตอนนี้เกิดการแพร่ระบาดในฝั่งยุโรปอย่างหนักเลยทีเดียว สภาวะเศรษฐกิจฮะราคาน้ำมันขึ้นจากแรงช้อนซื้อ1วันหลังดิ่งหนักฮะในขณะที่หุ้นสหรัฐอเมริกาปิดบวกทองคำปรากฏว่าลง ราคาน้ำมันขยับขึ้นแรงนะครับจากแรงช้อนซื้อของนักลงทุน นะครับ1วันหลังจากที่ดิ่งลงหนักส่วนวอลล์สตรีทปิดบวกเล็กน้อยฮะหลังประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับรับประกันว่าจะไม่มีการล็อกดาวน์รอบใหม่สกัดตัวกลายพันธุ์โอมิครอนนะครับการเคลื่อนไหวของตลาดฉุน ทุนนะฮะฉุดราคาทองคำนั้นมีการปรับลดลงไป ราคาน้ำมันช่วงที่ผ่านมาปรับลดลงเพราะว่าสหรัฐอเมริกาได้มีการขอให้ประเทศต่างๆเทขายน้ำมันสำรอง ในขณะที่ ประธานาธิบดีโจไบเดนรับกังวลโควิดโอไมครอนนะครับแต่แนะประชาชนสหรัฐอเมริกาอย่าตื่นตระหนกนะครับรับประกันจะไม่มีการล็อกดาวน์ในรอบใหม่ ประธานาธิบดีโจไบเดนของสหรัฐอเมริกานะครับระบุตัวกลายพันธุ์โอไมครอน นะครับ เป็นบ่อกเกิดแห่งความกังวลแต่แนะพลเมืองอเมริกันอย่าตื่นตระหนกนะครับและหวังว่าประชาชนนะครับ อเมริกันกำลังจะจัดทำแผนฉุกเฉิน กับบริษัทยาทั้งหลายว่าหากฉีดวัคซีนใหม่มีความจำเป็นนะครับหรือไม่นะครับก็เป็นอีกมาตรการหนึ่งในสหรัฐอเมริกาหลังจากตอนนี้กำลังระบาดอย่างหนัก ในขณะที่แพทย์คนแรกที่แจ้งเตือนโควิด -19 โอมิครอนชี้ตัวกลายพันธุ์นี้ ก่ออาการแค่เล็กน้อยมั่นใจรับมือได้ บุคคลที่ติดเชื้อนะครับ ไวรัสโควิด -19 โอมิครอนนะครับในแอฟริกาใต้มีอาการแตกต่าง อย่างมากจากผู้ที่ป่วยจากสายพันธุ์เดลต้าจากการเปิดเผยของแพทย์ผู้แจ้งเตือนบรรดานักวิทยาศาสตร์ของรัฐบาลเป็นคนแรก เกี่ยวกับความเป็นไปได้จากการพบตัวกลายพันธุ์โควิด -19 พร้อมระบุมันก่ออาการแค่เล็กๆน้อยๆและเชื่อว่าจะสามารถที่จะทำการรับมือได้ ในขณะที่ไฟเซอร์ มีแผนเริ่มพัฒนานะครับวัคซีนโควิด -19 สู้ตัวโอมิครอนนะครับไฟเซอร์ได้เริ่มทำงานเกี่ยวกับวัคซีนโควิด -19 เวอร์ชันใหม่ฮะซึ่งเล็งเป้าหมายเฉพาะเจาะจงไปยังตัวกลายพันธุ์โอมิครอนนะโดยเฉพาะ วัคซีนที่มีอยู่ในปัจจุบันไม่มีประสิทธิภาพในการต่อสู้กับสายพันธุ์ล่าสุดจากการเปิดเผยของอัลเบิร์ต บัวลานะครับ CEO ของบริษัทผู้ผลิตยาสัญชาติสหรัฐอเมริกานะฮะก็คงชัดเจนนะในขณะที่มกุฎราชกุมารญี่ปุ่นตำหนิสื่อบิดเบือน นะครับให้ร้าย เรื่องการมั่นของเจ้าหญิง มาโกะ เจ้าชายฟูมิ ฮิโตะนะครับอากิชิเนะ เนมิยะนะครับมกุฎราชกุมารแห่งญี่ปุ่น ออกมาตำหนิสื่อมวลชนที่เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จและให้ร้ายต่างๆนานา ระหว่างที่เสนอข่าวเรื่องการมั่นของอดีตเจ้าหญิงมาโกะและพระธิดาองค์ใหญ่ ซึ่งได้สละฐานันดรศักดิ์เพื่อ เสกสมรสกับคู่มั่นหนุ่มในเดือนที่แล้วนะครับพิธีแต่งงานระหว่างเจ้าหญิงมาโกะวัย 30 ปีกับเคอิโคมูเระนะครับ แฟนหนุ่มซึ่งอายุเท่ากันถูกเลื่อนมานานกว่า 3 ปีสืบเนื่องมาจากการที่ครอบครัวฝ่ายชายถูกแฉว่ามีปัญหาเรื่องหนี้สินนะครับข่าวลืออื้อฉาวเกี่ยวกับพระคู่มั่นรวมถึง กระแสวิจารณ์ที่มีมาตั้งแต่ต่อเนื่องนะครับยังทำให้เจ้าหญิงมาโกะประชวรด้วยภาวะเครียดอย่างรุนแรง นะครับท้ายสุดเจ้าหญิงมาโกะทรงตัดสินใจ จดทะเบียนสมรสนะครับกับ โคมูเระนะครับใน 26 ตุลาคมที่ผ่านมาและทรงสละฐานันดรเป็นสามัญชนและกฎมนเทียนบานของญี่ปุ่น ก่อนเดินทางไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ นิวยอร์กร่วมกับสามีของสหรัฐอเมริกาที่สหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่หนุ่มใหญ่จีน ปรากฏว่าขอภรรยาเก่าแต่งงานอีกครั้งเพื่อดูแลฝ่ายหญิงที่ป่วย อาการหนัก สื่อต่างประเทศแพร่เรื่องราวความประทับใจนะครับชายชาวจีนคนหนึ่งขอภรรยาแต่งงานกันอีกครั้งหลังจากทราบว่าเธอป่วยหนัก เพื่อจะได้ดูแลฝ่ายหญิงตามคำสัญญาที่เคยให้ไว้ ครั้งที่ทั้งคู่แต่งงานกันทั้งนี้ภรรยาเก่านะปฏิเสธในเบื้องต้นแต่เขาก็ยืนยันจะขอดูแลเธอไปจนชั่วชีวิตล่าสุดเรื่องราวแบบ happy ending ฝ่ายหญิงใจอ่อนตกลงปรงใจกลับมาแต่งงานอีกรอบเฉิน เจินเฟิงวัย 39 ปีทำตามคำสัญญาที่ให้ไว้หลังจากทราบว่าภรรยาเก่าของเขานะครับวัย 35 ปี ล้มป่วยด้วยโรคไตวายเรื้อรังนะครับเขาร้องขอให้ฝ่ายหญิงแต่งงานกับเขาอีกครั้งเพื่อที่จะได้ดูแลเธอตลอดไป เป็นสื่อที่ลงในเว็บไซต์ 8 World นะครับระบุว่าเมื่อครั้งตอน 30 ปีเฉินเจิงเฟิงนะครับ พบหน้าเสียหงเซียนวัย 26 ปีเป็นครั้งแรกทั้งคู่ แทบจะตกหลุมรักในทันทีและไม่กี่เดือนหลังจากนั้นทั้งสองแต่งงานกันอย่างไรก็ตามความสัมพันธ์ของเขาก็เผชิญกับบททดสอบ ซึ่งเสียแท้งลูก2รอบความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ตึงลงสืบเนื่องมาจากความเครียดจนทำให้สู่การหย่าร้างในปี 2019 2 ปีถัดมาเฉินเริ่ม ครุ่นคิดถึงชีวิตสมรสที่ผ่านมาและติดต่อกลับไปหาภรรยาเพื่อสอบถามสารทุกข์สุขดิบทำให้เขาทราบว่าเธอล้มป่วยด้วยโรคไตวายเรื้อรัง พอรู้ข่าวก็รุดไปเยี่ยมยังโรงพยาบาลและทราบว่าฝ่ายหญิงยังไม่ได้แต่งงานใหม่และครั้งที่เขาได้เห็นใบหน้าเศร้าหมองของเธอเขาจึงขอแต่งงานทันทีนะครับเบื้องต้นฝ่ายหญิงตอนแรกก็ปฏิเสธนะครับไม่ยอมแต่งงานบอกไม่ต้องการให้เป็นภาระของสามีที่ต้องออกค่ารักษาพยาบาลให้ กระนั้นแม้แต่คำขอแต่งงานถูกปฏิเสธแต่เฉินบอกว่าเขาจะดูแลและจะอยู่ข้างเคียงเธอไปตลอดเส้นทางชีวิตที่เหลืออยู่ จากอาการของเสียทรุดลงมันส่งผลกระทบต่อการมองเห็นของเธอโดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนเธอไม่สามารถแยกแยะได้ว่า ผู้สื่อข่าวที่พูดคุยกับเธอนั้นเป็นชายหรือหญิง นะครับการบริจาคไตทำให้เชี่ยใจอ่อนและทั้งคู่กลับมาใช้ชีวิตสมรสร่วมกันอีกครั้งนะครับบอกว่าผมขอยอมรับผิดและผมจะอยู่เคียงข้างภรรยาของผมตลอดไปที่เหลือนะครับเขาก็พูดแบบนั้น ในขณะที่ผู้โดยสารหญิงเปิดนมจากเต้านะฮะให้แมวดูดบนเครื่องบินเนี่ยผู้โดยสารพังงะกันเลยทีเดียว ทำเอาผู้โดยสารกระอักกระอ่วมกันทั้งเครื่องบินเมื่อหญิงรายหนึ่งเปิดนมจากเต้าให้น้องแมวดูดแบบไม่แคร์สายตาใครแถมยังไม่ยอมฟังเมื่อถูกแอร์โฮสเตสขอร้องให้หยุดพฤติกรรมดังกล่าวนะครับเหตุการณ์พิลึกเกิดขึ้นเมื่อสายการบิน DL 1360 ของ Delta Air นะครับซึ่งเดินทางจากเมืองซีราคิวนะครับรัฐนิวยอร์กไปยังเมือง แอตแลนตาในนิวเจอร์เซียไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับรายงานข่าวไม่ได้ระบุชัดเจนว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ บ้างบนเที่ยวบินนี้แต่โลกโซเชียลมีเดียมีการแชร์ภาพหน้าจอ ซึ่งกัปตันได้ส่งข้อความนะครับซึ่งเป็นระบบสื่อสารกับสถานีภาคพื้นดินโดยมีใจความว่าขอให้ทีมเจ้าหน้าที่เลดโค้ดนะครับรอพบผู้โดยสาร ที่นั่ง 13A ซึ่งมีแนวให้นมแก่แมวและปฏิเสธที่จะนำแมวกลับไปในกรงนะครับ เมื่อพนักงานต้อนรับขอร้องเป็นเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้นในขณะที่ฮ่องกงมีการขยายการแบนเที่ยวบิน จากต่างชาติเพิ่มเป็น 13 ประเทศสกัดโควิด -19 โอมิครอน รัฐบาลฮ่องกงประกาศห้ามนะครับชาวต่างชาติจาก 4 ประเทศจากแอฟริกาเดินทางเข้าเมืองขยายมาตรการการจำกัดการเดินทางครอบคลุมถึงผู้เดินทางไปยังออสเตรเลียแคนาดาอิสราเอลและอีก 6 ประเทศยุโรป ในช่วง 21 วันที่ผ่านมาเพื่อสกัดการนำเข้านะครับเชื้อโควิด -19 โอมิครอนนะครับองค์การอนามัยโลกออกมาเตือนว่าสายพันธุ์โอมิครอนมีแนวโน้มที่จะทำให้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 พุ่งขึ้นรวดเร็วขณะที่นานาชาติหันมาใช้มาตรการปิดพรมแดนสกัดนะครับผู้เดินทางมาจากประเทศที่เสี่ยงสูงในขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนประกาศเพิ่มการลงทุนในแอฟริกานะครับเตรียมส่งวัคซีนโควิด -19 ให้อีก 1,000 ล้านโดส ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีน ประกาศ จะส่งมอบวัคซีนโควิด -19 ให้แก่ประเทศต่างๆในแอฟริกาเพิ่มอีก 1,000 ล้านโดสพร้อมนะครับเชิญชวนภาคธุรกิจของจีนให้ลงทุนในทวีปแห่งนี้ไม่ต่ำกว่า 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ภายในระยะเวลา 3 ปีข้างหน้าฮะในขณะที่ประเทศอื่น สกัดกั้นจีนก็พลิกสถานการณ์ด้วยการมอบความหวังดีให้กับแอฟริกาดึงแอฟริกามาเป็นพวกของจีนนะครับในขณะที่ภาพ ถูกเผยแพร่เป็นคลิปหลุดเครื่องบิน ขับไล่นะครับไฮเทค F35 ตกทะเลดื้อๆขณะทะยานขึ้นจากเรือควีนอลิซาเบธ คลิป ว่อนสื่อสังคมออนไลน์เครื่องบินขับไล่สมัย ล้ำสมัย F35 ของสหรัฐอเมริกาดิ่งสู่ทะเลระหว่างการพุ่งทะยานขึ้น จากเรือบรรทุกเครื่องบิน HMS Queen Elizabeth เมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนเหตุการณ์นี้บั่นทอนความน่าเชื่อถือและความเชื่อมั่นเครื่องบินที่ผลิตในสหรัฐอเมริการุ่นนี้ เครื่องบิน F35 เป็นหนึ่งของเครื่องบินในสหราชอาณาจักรประสบอุบัติเหตุนะครับไม่นานหลังจากที่ take off ขึ้นบนเครื่องบรรทุกเครื่องบิน HMS Queen Elizabeth เพื่อปฏิบัติการบินในทะเล เดมิเตอร์เรเนียนนะครับและคลิปวิดีโอนี้ถูกโพสต์บนสื่อสังคมออนไลน์นะครับพบเห็น เครื่องบินมูลค่ากว่า100ล้านปอนด์หรือประมาณ 4,500 ล้านบาทนะครับตกทะเลไปดื้อๆระหว่างวิ่งสุดรันเวย์ ไม่นานหลังจากเครื่องบินหายไปจากสายตาคลิปวิดีโอดูเหมือนเจ้าของภาพนะครับคลิปวิดีโอปิดตัว หนึ่งของเรือบรรทุกเครื่องบินพบเห็นนักบินดีดตัวออกมากางร่มค่อยๆอยู่บนทะเลบริเวณด้านหน้าของเรือบรรทุกเครื่องบินน้ำหนัก 65,000 ตัน นะครับกระทรวงกลาโหมของอังกฤษระบุว่ามันเร็วเกินไปที่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับคลิปวิดีโอดังกล่าวและเวลานี้อยู่ระหว่างการพยายามกู้ซากเครื่องบิน นะครับเมื่อเดือนมิถุนายน F35 ของสหราชอาณาจักรได้ทะยานขึ้นจากเครื่องบิน Queen Elizabeth เลอลิซาเบธนะครับเพื่อปฏิบัติภารกิจโจมตีกลุ่มติดอาวุธ รัฐอิสลามหรือไอซิสในปฏิบัติการตะวันออกกลางนับเป็นครั้งแรกที่กองทัพสหราชอาณาจักรได้ส่งมอบเครื่องบิน รบทะยานขึ้นจากเครื่อง เรือบรรทุกเครื่องบินเพื่อปฏิบัติหน้าที่ในการโจมตีในรอบ 10 ปีนะครับมีการคาดหมายกันเดาๆสั้นๆว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มีต้นตอมาจากความผิดพลาดบริเวณฝาครอบเครื่องบินด้านหน้าของเครื่องแต่ล่าสุดดูเหมือน จำเป็นจะต้องมีการสอบสวนเพิ่มเติมอีกประเด็นนะครับว่าวิดีโออ่อนไหวถูกนำมาเผยแพร่บนสื่อสังคมออนไลน์ได้อย่างไร ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเรื่องของโอมิครอนนะครับตอนแรกก็โอไมครอนตอนนี้ก็เรียกโอมิครอนนะครับเป็นสายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในแอฟริกาซึ่งผมเรียนหุ้นส่วนไว้มานานแล้วว่าสายพันธุ์เนี่ยที่มีการแพร่ระบาดมี2สายพันธุ์คือสายพันธุ์อินเดียและ สายพันธุ์แอฟริกาสายพันธุ์อินเดียถูกตั้งชื่อเป็นสายพันธุ์เดลต้าสายพันธุ์แอฟริกาถูกตั้งชื่อใหม่ นะครับเป็นสายพันธุ์โอมิครอน นะครับตอนนี้การแพร่ระบาดโควิด -19 ยังคงเดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับและประเทศ ที่ดำเนินการขายวัคซีนได้ตอนนี้มีประเทศหลักๆก็หนีไม่พ้นในส่วนของ สหรัฐอเมริกาเป็นสำคัญ นะครับวัคซีนที่จะบอกว่าจะรวดเร็วทันใจนะฮะจะสามารถดำเนินการได้ก็คงเป็นของไฟเซอร์แต่จนถึงขณะนี้ในสหรัฐอเมริกายังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ได้จากประชากรราวประมาณ300 ล้านคน นะครับยังคงไม่สามารถควบคุมสถานการณ์โควิด -19 ได้คนติดเชื้อโควิด -19 ยังคงเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องบางประเทศ ต้องทำการยกเลิกการเปิดประเทศนะครับส่วนประเทศที่เปิดไปแล้วก็ใช้มาตรการในการป้องกันนะครับด้วยการห้าม สายการบินเที่ยวบินที่เดินทางมาจากฝั่งของ แอฟริกาเดินทางเข้ามายังประเทศ ในเชิงงานสังเคราะห์เหตุการณ์แบบนี้ยังคงจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับจะมีอีกครั้งวันที่ 4 วันที่ 9 ธันวาคมพุทธศักราช 2564 ทางภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองจะเกิดขึ้นในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองเราเห็นว่าราคาน้ำมันต่ำลงและตอนนี้กลับมาดีขึ้นหลังจากที่สหรัฐอเมริกาพยายามจะประชุมกลุ่มที่ว่ากลุ่ม Summit Democracy หรือกลุ่ม Summit ประชาธิปไตยเพื่อที่จะขอให้ประเทศเหล่านั้นร่วมกันกับสหรัฐอเมริกาในการสู้ฝั่งคอมมิวนิสต์ด้วยการเทขายน้ำมันในระยะแรกเทขายฝั่งของเอเชียทำให้ราคาน้ำมันต่ำลงแต่ก็เป็นการต่ำในชั่วคราวในขณะที่ แอฟริกาถูกรุกอย่างหนักถูกสกัดกั้นจากยุโรปอย่างหนักจีนใช้วิธีการให้การสนับสนุนด้วยการส่งวัคซีนโควิด -19 จำนวน 1,000 ล้านโดสไปสนับสนุนในฝั่งของแอฟริกาเพื่อซื้อใจผู้นำของฝั่งแอฟริกานะครับในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองแล้วสถานการณ์ถึงปลายปีอย่างที่ผมเรียนไว้นะครับมันจะยังคงหนักไปเรื่อยๆ นะครับทั่วโลกแล้วนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่งจะหนักไปเรื่อยๆตัวกลายพันธุ์ใหม่ที่เกิดขึ้นมีเป้าหมายสูงสุดในการขายวัคซีนและประเทศที่จะขายวัคซีนได้ในอนาคตดีที่สุดและปัจจุบันยังคงดีอยู่หนีไม่พ้นประเทศ สหรัฐอเมริกานี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
แผ่นดินโดยธรรม เหตุโดยตามที่พระองค์ทรงในไว้ ซึ่งสารจะจุกดีที่เกิดเป็นคนไทย ที่ภาคภูมิใจสิมามา ถ้ามีใครตามที่ไม่คนไทยถึงละพระคุณอย่างดีเกดีชมพระบารมีขออิ่ม น้ำตา ตายที่ไอที่บายเหตุผลนานา คงต้องใช้เวลาเท่าชีวิตนี้ เพราะตามพระคุณไทยด้วยธรรมะของพระราชา ว่าไงเราชาวประชาอยู่ดีกินดี ตานตรงไหนเพราะงานหนักไม่เคยพักจับจนวันนี้จึงโชคดี ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรงธรรม
ที่แผ่นดินนี้ มีราชาผู้ทรง